สวัสดีค่ะ Socialcam นะคะ วันนี้ก่อนออกไป ทำงานนะคะ ก็เลย มาถ่ายให้ดูนะคะสำหรับเซตเจ้าหญิงนะคะ ชุดเจ้าหญิงนะเห็นปะ มีมงด้วย ก็ต้มหู สวยหรือเปล่า นานๆจะได้ใส่ชุดแบบนี้ทีเนาะ จะเต็มยิ่งกว่า เดี๋ยวนั่งให้ดู จริง คิดถึงนะคะทุกๆคนยังไงก็อยากได้คลิปอะไรเดี๋ยวเว็บจะมาแนะนำให้นะคะยังไงก็โพสต์ไว้ใต้คลิปนะคะเดี๋ยวเว็บจะมาทำคลิปแนะนำให้อยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับความสวยๆงามๆเดี๋ยวเว็บจะมาแนะนำนะคะจุ๊บๆ